สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เป็นระยะเวลาที่มันไม่นิ่งเลยนะครับตอนนี้ สถานการณ์มันเปลี่ยน มันเวลามันเคลื่อนมาแล้วมันเกิดเหตุการณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่ของเรา ที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เมืองเซินหยางประเทศจีนในแมตช์สำคัญที่จะพบกับทีมชาติจีนนะครับที่สนามกีฬาโอลิมปิกเมืองเซินหยางเนี่ย รวมทั้งทีมชาติจีนด้วยนะครับ หลังจากที่เขาสูญเสียผู้เล่นนะครับมีอาการระส่ำระสายภายในทีมของเขา และมีการโอนตัวผู้เล่นตอนนี้ยังโอนตัวไม่ยอมเลิกนะครับยังเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ สำหรับทีมชาติจีนแล้วก็มีการเตรียมทีม ค่อนข้างที่จะขมักเขม้นแหละครับเพราะว่าแมตช์นี้เนี่ยจีนแพ้ไม่ได้เลย เช่นเดียวกันกับช้างศึกทีมชาติไทยของเราครับคือแมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาของทีมชาติไทยและทีมชาติจีน วันที่26ขออภัยนะฮะวันที่6มิถุนายนเนี่ย ดูแล้วก็ไปอีกประมาณ20วัน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีการรวมตัวนะครับเริ่มเคลื่อนไหวแต่อาทิตย์หน้าแล้วครับ น่าจะมีการประกาศรายชื่อจากมาซาดะอิชิ ถึงขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชุดลุยศึกเซินหยางนะครับที่จะเป็นนัดชี้ชะตากับทีมชาติจีนในวันที่6เนี่ย อาทิตย์หน้าน่าจะมีการประกาศรายชื่อ นะครับเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วฮะแล้ววันที่29นะครับก็จะมีการรวมตัวเข้าแคมป์ นักเตะที่ถูกประกาศรายชื่อนะครับต้องมารายงานตัว เข้าทำการฝึกซ้อม นะครับมันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่ จะว่าเครียดก็ไม่เชิง แต่มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ต้องมีความละเอียด เพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาเลยครับ การชี้ชะตาดังกล่าวคือการตกรอบหรือเข้ารอบ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยหรือทีมชาติจีน ในระยะนี้ข่าวความเคลื่อนไหวนะก็เกี่ยวกับเรื่อง อาการบาดเจ็บของนิโคลัส มิเกลสันด้วยครับที่เป็นที่น่าสนใจ หลายคนนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยเนี่ยผมพูดไปคลิปหนึ่งแล้วเมื่อคืนนี้ นะครับแล้วก็มีบรรดาผู้สื่อข่าวต่างๆก็ต่างออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้ เยอะครับ ก็ต่างเป็นห่วงเป็นใยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสื่อทางด้านแฟนบอลทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยทีมชาติไทยแต่อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าการที่ทีมชาติไทยเนี่ย แน่นอนครับคือนัดนี้ ที่จะพบจีนเนี่ยแล้วก็นัดต่อไปคือพบสิงคโปร์เนี่ย ในวันที่6มิถุนายนและวันที่11มิถุนายนเนี่ย ก็เป็นที่แน่นอนแล้วครับว่า ทีมชาติไทยของเราจะไม่มีนิโคลัส มิโกสัน นักเตะที่ค้าแข่งอยู่กับ OB โอเดนเซ่นะครับ ในเดนิสซูเปอร์ลีกตอนนี้ ไม่สามารถจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้ หลังจากได้รับบาดเจ็บนะครับในการแข่งขันช่วยทีมสโมสรของตัวเองเนี่ย ก็เป็นลักษณะนะครับสไลด์ หัวเข่านะครับไปชนเข้ากับเสาประตู นะครับแพทย์ได้ลงความเห็นว่าต้องพักนะฮะพักอาการบาดเจ็บอยู่ในระดับ2ครับ ต้องพัก8 วีคนะฮะ8สัปดาห์หรือว่า2เดือน มันก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถจะมาช่วยทีมชาติไทยได้เลยรวมทั้ง ไม่สามารถช่วยทีมต้นสังกัดได้ ก็ถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนแหละครับของ นิโคลัสมิเกลสัน นี่เองครับทำให้เกิด กระแสมามากมายเกี่ยวกับการจัดตัวผู้เล่นของทีมชาติไทย ที่ผมบอกแล้วครับว่ามันเป็นทั้งวิกฤตทั้งโอกาส ถ้าอิชิจัดตัวผู้เล่นสำเร็จนะผมคิดว่า คือรูปแบบการเล่นแบบนิโคลัสมิเกลสันมีเขาเนี่ยมีนิโก้อยู่ในสนามเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้ามีการจัดตัวใหม่เนี่ย นะครับ ก็อาจจะเป็นได้หลายตัวครับเรามีพอทดแทนได้นะ มีทดแทนแน่นอนแต่ประสิทธิภาพจะเท่ากับนิโคลัสมิเกลสันหรือไม่เนี่ยเป็นประเด็นก็คือหมายความว่า นิโก้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งแดนบนแดนล่างครับ ทางด้านกาบขวาเนี่ยสมบูรณ์แบบครับทั้งเรื่องการรุกการรับ และได้ยินข่าวนะครับช่วงนี้พรรษาเหมวิบูลย์ของเรานี่มีอาการบาดเจ็บด้วย นะครับมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วครับ ก็เป็นน่าเป็นห่วงเรื่องเกมรับเหมือนกัน นะฮะตอนนี้ก็จะมี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยฮะพรรษาเหมวิบูลย์แต่ก็คิดว่าต้องรอดูครับว่าเขาจะฟิตทันไหมนะครับเป็นอาการบาดเจ็บเป็น การบ้านแล้วครับที่โค้ชอิชิต้องทำ นะครับ ในการจัดตัวนะฮะสรรหาตัวผู้เล่นมาทดแทนในสิ่งที่ขาดไป และระยะเวลา ช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องของโค้ชซิโก้เข้ามาอีก แฟนบอลไทยทุกคนต่างก็มีความยินดีครับ ที่โค้ชซิโก้หรือเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ย ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยนะครับก็หวังว่าจะได้เข้ามาช่วยสมาคมนะครับแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับเป็นเฮดโค้ช ทีมชาติไทยชุดU23 แต่ก็มีกระแสข่าวมาอีกแล้วนะครับว่า ในนโยบายนะครับของสมาคมตอนนี้เนี่ยสำหรับเฮดโค้ชU23 หลังจากโค้ชอิสระศรีทโลเนี่ย พ้นวาระตำแหน่งไปแล้วครับ ต่อไปเนี่ยในสัญญาอีก2ปีเนี่ย ปรากฏว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยได้มอบนะครับ ได้มอบสิทธิ์นี้ให้กับโค้ชมาซาดะอิชิเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นผู้เลือกครับ ว่าจะเอาใครมานั่งตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดU23 ด้วยเหตุที่ ทีมชาติไทยชุดU23 เนี่ย มีความใกล้ชิด นะครับมันเป็น ต้องมีท่อต่อสายใยนะครับกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการที่จะส่งในการที่สนับสนุนนะครับตัวนักเตะแล้วก็ระบบการซ้อมต่างๆ คือเป็นทีมพี่ทีมน้องที่ต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ทำให้สมาคมฟุตบอลโดยมาดามแป้งเนี่ยได้มอบหมายให้โค้ชอิชิเป็นผู้เลือกครับ กระแสข่าวมาก็เหมือนกับ หลายๆท่านได้ทราบนะครับว่า ตอนนี้มีข่าวมาว่าโค้ชอิชิเนี่ยได้เลือกมาคายุกิมิชิกายะนะครับเขาเป็นเฮดโค้ชอดีตเฮดโค้ชทีมชาติสิงคโปร์ครับ ก็ในแมตช์ที่เราไปชนะเขานะฮะที่บ้านเขาอะนะครับ ในแมตช์นั้นน่ะ นิชิกายะนะครับเป็นเฮดโค้ช นะครับแล้วก็ตัวนิชิกายะเองเนี่ยในอดีตนะครับเคยเป็นผู้ช่วยโค้ช คุมทีมอยู่ในลีก เจลีกนะครับ แล้วก็เขามีความถนัดในการปั้นเยาวชน ดังนั้นเนี่ย ในด้านความสามารถก็เป็นลักษณะหนึ่งนะฮะที่อยู่ในระดับ ผมตีว่าผลงานที่ผ่านมาอยู่ในระดับปานกลาง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมาคุมทีมชาติไทยชุดU23นะครับของนิชิกายะเนี่ย มันจะทำให้ มีการเชื่อมมีการปลักกับทางอิชิได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น คือมันพูดภาษาเดียวกันเลยครับ คนญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองนะ ในการเลือกนิชิกายะครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันกึ่งๆออกไปในลักษณะเหมือนนิชิกายะจะมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของอิชิ แต่มาดำรงตำแหน่งนั่งตำแหน่งใน เฮดโค้ชทีมU23ครับ เป็นไปในแนวนั้น มันเหมือนเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชอ่ะ คือนโยบายเดียวกันเป๊ะๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับ จะว่าเป็นเจแปนเวก็ใช่ แต่เจแปนเวจริงผมคิดว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมมาจะรู้ว่าเจแปนเวคืออะไร เราก็เรียกรวมไปว่าเป็นแนวทางของญี่ปุ่นนั่นแหละครับ สำหรับโค้ชซิโก้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง ในเมื่อนิชิกายะจะมานั่งตำแหน่งเฮดโค้ชทีมU23จากการเลือกของสมาคมและ โค้ชมาซาดะอิชิแล้วเนี่ย อนาคตของซิโก้เนี่ย ก็มีอยู่สามแนวฮะ แนวหนึ่งก็คือไม่มายุ่งกับวงการฟุตบอลนะครับก็ดูแลครอบครัวทำธุรกิจนะครับ เป็นทำโรงเรียนสอนโค้ชหรือ มีโครงการต่างๆนะซิโก้มีโครงการเยอะนะครับ โค้ชซิโก้เขามีโครงการเยอะเกี่ยวกับด้านฟุตบอลนะครับ แล้วก็เรื่องธุรกิจส่วนตัวก็มีครับ แล้วก็มันมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือเข้ามาคุมทีมในสโมสรไทยลีก นะครับ ถ้าเกิดว่าเหตุผลในการย้ายกลับคืนมาเนี่ยก็คือ นะครับเป็นเหตุผลส่วนตัว อาจจะเป็นเหตุผลครอบครัว หรือเหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่เมืองไทยที่ขอกลับเนี่ย ก็คิดว่าโค้ชซิโก้ไม่น่าจะไปคุมทีมลีกในชาติอื่นนะ ถ้าออกจากเวียดนามแล้วก็ไม่น่าจะไปที่มาเลหรือไม่น่าจะไปที่ ประเทศอื่นนะ น่าจะถ้าเกิดจะเป็นโค้ชนะ ในเมื่อโอกาสพลาดเขาพลาดในU23ไปแล้วเนี่ยโค้ชซิโก้ก็น่าจะ คุมทีมในไทยลีกเรานี่แหละครับ ก็มีทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมนะครับ ก็น่าจะสนใจในตัวซิโก้ ครับยกตัวอย่างเช่น BG ปทุมอย่างนี้ฮะ ที่ตอนนี้มีเทกุระโมรินะครับโค้ชชาวญี่ปุ่น ได้เป็นเฮดโค้ชอยู่ แต่ว่าผลงานก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับ ไม่แน่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แล้วก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ โค้ชซิโก้ในแนวทางที่ 2 แล้วก็แนวทางที่3นะครับที่ผมคิดก็คือเข้ามาช่วยสมาคมด้วยนะครับในลักษณะการบริหาร นะครับหรือเป็น ที่ปรึกษาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแหละครับที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยที่มาดามแป้งนะครับอาจจะติดต่อโค้ชซิโก้ให้เข้ามาช่วย ไม่ว่าจะรับตำแหน่งเป็นทางการนะครับหรือจะเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรก็ตามแต่ ที่เราไม่อาจจะทราบได้นะ ที่มันเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลไทยคือเข้ามาช่วยสมาคมมาพูดง่ายๆครับถือว่าการกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ของ โค้ชซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ย ได้สร้างความ แตกตื่นสนใจนะครับของบรรดาแฟนบอลไทยพอสมควร ทุกคนดีใจครับที่ ซิโก้ได้กลับคืนมาบ้านแล้วก็คิดว่าโค้ชซิโก้น่าจะเป็นประโยชน์ นะครับให้กับวงการฟุตบอลไทยอย่างมาก เพราะว่าที่ดีใจกันไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่าไม่มีใครคาดคิดครับ เราคิดกันมาหลายปีเลยนะ ที่อยากจะให้ซิโก้กลับบ้าน นะครับเขาไปอยู่ที่เวียดนามมาค่อนจะหลายปีแล้วก็ ไม่มีใครคาดคิดนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าไม่มีหวังหรอกซิโก้ไม่กลับมาหรอก คุมทีมนี้แล้วจะไปคุมทีมนั้นเพื่อจะได้คุม ทีมชาติของเวียดนามหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นปกติในใจเราอะที่เราเป็นแฟนบอลที่มองดูเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอะ โอกาสที่จะกลับมาเมืองไทยมันแทบจะไม่มี เพราะไม่รู้จะกลับมาทำอะไรอะแต่พอช่วงมาดามแป้งขึ้นดำรงตำแหน่งแล้วนี่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ครั้งนี้ถึงขั้นว่ามีเพื่อนบางคนบอกว่าซิโก้กลับมาเพราะมาดามแป้งเรียกให้กลับมานะ ก็เป็นเรื่องเหตุผลส่วนตัวครับอันนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับสำหรับทีมชาติจีนตอนนี้นะครับ เขาจับจ้องเราเหลือเกินนะ ครับเกี่ยวกับเรื่องคือถ้าบอกว่าแผนการเล่นเนี่ยเขารู้แล้วผมว่าไม่รู้หรอกครับ แผนการเล่นของทีมชาติไทยครั้งนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ อาจจะคล้ายดั้งเดิมบ้างนะในสไตล์ของโค้ชอิชิแต่ผมคิดว่านะ เหตุผลนะฮะ ตัวแปรสำคัญเลยคืออาการบาดเจ็บของนิโคลัสมิเกลสัน และอาการบาดเจ็บของพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ย ไม่รู้ว่าจะลงสนามทันหรือไม่ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทีมชาติไทยเราจะขาดตัวสำคัญนะตัวสำคัญอย่างสุภโชคสารชาติเจชนาทิพย์ นะครับอุ้ม นะครับแล้วก็ยังมีหลายๆตัวครับสุพนัทเหมือนตานะครับสุประชัยใจเด็ด หลายๆคนยังประจำนะครับ ยังสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเป็นตัวซูเปอร์สตาร์ของเราทั้งสิ้น ในการเล่นนะ แต่นะครับพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ย เป็นตัวสำคัญครับ ตัวสำคัญของทีมชาติไทยตัวหนึ่งเลยฮะกับนิโคลัสมิโคสันเพราะว่าทีมชาติไทยในระยะหลังเนี่ยคือทีมที่ตั้งเกมรับได้เหนียวแน่น ในระดับต้นๆของเอเชียเลย เราเล่นเกมรับได้อย่างสมบูรณ์ครับ ยากที่ทีมคู่แข่งจะเจาะได้ ถ้าเกิดว่าเราพร้อมนะเราไม่เหนื่อยหรือเราแบบไม่เดินทางไกลหรือว่า ไม่เหนื่อยจนเกินไปอ่ะ คือมีความพร้อมในการเล่นนะก็ยากที่ทีมไหนจะเจาะเราได้นะ ครับเพราะตัวผู้เล่นของเราถูกเซตมาวางระบบมาโดยโค้ชอิชิได้อย่างสมบูรณ์มากๆและตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์คนหนึ่งก็คือพรรษาเหมวิบูลย์คือตัวหลักของอิชิครับ ในการเล่นแดนหลังยืนเซนเตอร์เนี่ย เมื่อตัวหลักคนนี้มีอาการบาดเจ็บเอเลียสดอเลาะนะครับก็ต้องทำหน้าที่เลยนะครับ มันเป็นลักษณะที่จริงแล้วดอเลาะเนี่ยหายไปนะ ในเกมที่เจอเกาหลี ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็เล่นดีนะ ตรงนี้ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่มันไม่ใช่เล่นได้คนเดียวครับ ขาดไปตัวหนึ่งมันต้องมี2ตัว3ตัวแหละครับ ที่คุ้นเคยกันขาดพรรษาไปคนหนึ่งก็สะเทือนครับกองหลังเรามันอาจประสิทธิภาพอาจจะลดลง นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติจีนกำลังโอนตัวผู้เล่นคือเขาเน้นกองหน้าเลยหลังจากอูเล่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บเนี่ย เขาก็สรรหาไม่ว่าจะเป็นบราซิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะต่างชาติเนี่ยเขาสรรหาในลีกเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะโอนตัวมาเป็นศูนย์หน้าแทนอูเล่ทั้งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ย แผนการเล่นของบันโกอีวานโควิดเขาก็หวังชนะเรานี่แหละ โดยการยิงประตูเราได้โดยการเน้นกองหน้า แล้วประกอบกับกองหลังเราตัวสำคัญก็คือพรรษาเหวิบูลย์มีอาการบาดเจ็บยังไม่รู้จะฟิตขึ้น คืนกลับมาทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เห็นว่าจะถอดเฝือกในอาทิตย์นี้แหละครับ แต่ทีนี้แหละครับ อาจจะหายจริงนะมันฟิตทันไหมล่ะฮะ โอกาสที่จะลงเล่นก็อาจจะมีน้อยเพราะว่าทราบกันอยู่ว่าอิชินี่เขาเน้นเรื่องความฟิต ประสิทธิภาพสมรรถภาพร่างกายถ้าไม่พร้อมอิชิก็ไม่ส่งลงครับ ตัวนี้แหละครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ ทีมชาติจีนเขาจับตามองเราอยู่ ต้องขอบพระคุณท่านที่มาคอมเมนต์นะครับบอกว่า นักเตะไทยเรามันมีหลากหลายมากมายครับในลีก สามารถเข้ามาทดแทนได้ครับฝีเท้าก็ยอดเยี่ยมเคยเป็นอดีตทีมชาติทั้งนั้น สามารถดึงเข้ามาได้ทั้งนั้น มันเป็นเรื่องที่ โค้ชอิชิจะต้องสเกลอย่างหนักเลยครับช่วงนี้จะเอาใครเข้ามาทดแทนแล้วจะจัดรูปแบบการเล่นอย่างไรในการเจอกับทีมชาติจีน แต่สิ่งที่ผม ขอพูดในคลิปนี้เป็นสำคัญก็เกี่ยวกับเรื่องโค้ชU23นี่แหละครับที่อิชินะครับทำการเลือกนิชิกายะเข้ามาดำรงตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็น ผมมองคล้ายๆเป็นผู้ช่วยโค้ชแหละครับ แต่ไปนั่งตำแหน่งเฮดโค้ชทีมU23คือมันมีความสัมพันธ์กันนะใกล้ชิดนะ มันมีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดครับ ระหว่างอิชิกับนิชิกายะเนี่ย มาทำงานร่วมกันนะพูดง่ายๆ คนหนึ่งชุดใหญ่คนหนึ่งชุดเล็ก และที่แน่นอนนโยบายหลักย่อมมาจากอิชิ มันก็คล้ายๆกึ่งผู้ช่วยโค้ชแต่มานั่งเฮดโค้ชทีมU23 คือไม่ได้แยกขาดออกจากกันโดยทีเดียวนะฮะพอจะมองเห็นภาพไหมฮะ คือไม่ได้แยกขาดออกจากกันยังมีความสัมพันธ์ยังรับนโยบายกัน เหมือนที่ชีส่งผู้ช่วยโค้ชไปคุมU23นั่นแหละ มันอยู่ประมาณนั้นครับแต่ถ้าเอา ซิโก้มานั่งมันอีกแบบนึงนะบรรยากาศจะอยู่อีกแบบนึงอะซิโก้เขาก็มี ความเป็นเฮดโค้ชของเขาอะ อิชิจะมาพูดอะไรด้วยคงยากแต่ถามว่าซิโก้สร้างผลงานดีไหมก็ดีครับแต่ดีไปในแนวของซิโก้นะครับ แต่นิชิกายะผมคิดว่าแนวทางเจแปนเวย์เหมือนกันเนี่ย ทั้งทางด้านอาวุโสนะครับ นิชิกายะเกิดพ.ศ. 2516 นะครับ แล้วก็ทางอิชิเองเกิดพ.ศ. 2511 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเจนเดียวกันนะ แต่ทางความเป็นอาวุโสมันสั่งกันได้ครับ คนชาติเดียวกันระบบคือเขาคงไม่กว้างมากอะโค้ชที่บ้านเขาคงพอรู้จักกันแล้วก็ศักดิ์ศรีของนิชิกายะเนี่ย ถึงแม้จะเคยคุมทีมชาติสิงคโปร์แต่เขายังไม่เคยคุมทีมระดับใหญ่บิ๊กๆ นะครับ เขาคงพร้อมนะครับที่จะรับ นโยบายจากอิชิมาอย่างเต็มที่อย่างเต็มใจการสื่อสารทางภาษาญี่ปุ่นเขาคงจะดี นี่เป็นคุณูปการเลยครับและนิชิกายะเองเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีมากกับทีมชาติชุดU23ของเรา เอาพูดง่ายภาษาบ้านเราคือบอกกันง่ายนั่นแหละครับ บอกอะไรก็บอกกันง่าย ไม่มีอัตราไม่มีอะไรก็เชื่อฟังกันแล้วก็ทำไปด้วยกันช่วยกันแนะนำกันไป นี่คือความหมายของผมนะระหว่างอิชิกับนิชิกายะเนี่ย คือบอกกันง่ายบอกกันรู้เรื่อง แล้วคนหนึ่งก็เป็นรุ่นน้องที่จะพร้อมจะน้อมให้กับรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็พร้อมที่จะเพิ่มเติมแล้วก็รับฟังรุ่นน้องอะไรประมาณเนี้ย บรรยากาศจะประมาณนี้ผมถึงใช้คำว่ามันเหมือนกับผู้ช่วยโค้ชมานั่งอยู่23นะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองเพราะว่ามาดามแป้งโดยสมาคมฟุตบอลประเทศไทยน่าจะมอบหมายให้โค้ชอิชิและนิชิกายะเนี่ยเป็นคนดูแลทัวร์นาเมนต์นะครับอาเซียนคัพ เพื่อจะรักษาแชมป์ไว้ในชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนปลายปีนี้นะครับ ตัวนี้ด้วยครับสำคัญ นะครับน่าจับตามองนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้